คือในการแข่งแบบเนี้ยทุกคนเป็นกาแฟที่สู้กับแอลกอฮอล์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะกลิ่นมันจะต้องแบบหนึ่งสองสามเป๊ะเป๊ะเป๊ะเรา
Vlog กับมุกวันนี้นะคะทุกคนวันนี้มุกจะพามาดูค่ะว่า สอง เดือนก่อนแข่งจนถึงช่วงใกล้แข่งมุกทำอะไรบ้างในการแข่งขันรอบนี้ค่ะ
สิ่งแรกที่เจอคือเจอถาดนะคะนะคะว่าเราเอาอะไรมาใช้ได้บ้างนะคะ แล้วก็ลื้อไปเรื่อยๆ ขอยืมนะคะแจ็คกับแอนโทนี station ครบแล้ว ไปค่ะ
ในช่วงใกล้ หนึ่ง เดือนนะคะทุกคนมุกก็ set station เตรียมบทพูดนะคะ แล้วก็ซ้อมกับอุปกรณ์ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวดูไปใน vlog นี้ค่ะ จะเห็นภาพมากขึ้นนะคะ ว่าเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆจริงๆ จนกว่าวันที่จะใกล้ก็คือประมาณสัก สอง อาทิตย์ก่อนแข่งค่ะ
นะคะคือ Mister Black นะคะทุกคนเป็น Coffee Liqueur นะคะ station ในการซ้อมนะคะ วันนี้มุกหลบมาซ้อมห้องข้างในนะทุกคนก็จะที่แคบนิดนึงแต่ว่า I can
ก็มารับอุปกรณ์นะคะทุกคน Barista Supplies นะคะ แล้วก็ K F E C นะคะ เป็นสปอนเซอร์ให้มุกนะคะสำหรับออสเตรเลียค่ะ
ฮัลโหลทุกคนวันนี้วันที่ ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือใกล้จะแข่งมากแล้ว กาแฟนะคะ คุณปาคั่วมาให้นะคะ ก็คือมาถึงแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราชิมทั้งหมดเป็นเอสเปรสโซ่ด้วยนะคะ เป็นฟิลเตอร์ด้วยนะ เพราะว่ามุกต้องทำ Irish Coffee นะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาชิมกันเป็นวันแรกนะคะ ทุกคน เหลืออีกแค่ไม่กี่วันก็ใกล้แข่งแล้วอ่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ มันใกล้มากแล้วจริง มาแกะถุงเลย คุณปาคั่วมาให้นะคะทุกคน นี่คือเอธิโอเปีย โห แค่ คือมัน แค่ฉีกถุงเท่านั้น กลิ่นมันทะลุออกมาแล้ว โอ้โห โอเค กลิ่น remind me ถึงแบบ Percy หรือ อะไรแบบ ประมาณนั้นอะ โอ้ เห็นไหม อืม มา เริ่ม ก็โดสมาหนึ่งโดสนะคะ เดี๋ยวจะลอง จะลองดูก่อน จะลองดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำผสมมาตะกีล่าของมุกเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอไปหยิบของก่อนนะในห้อง โอเค ทุกคนที่มุกจะต้องใส่ใช่ไหม อันนี้เป็น coffee liqueur แล้วก็ทำไมหน้าแดงขนาดนั้นนะ ก็อันนี้คือที่เราทำขึ้นมานะ White Strawberry Reduction นะคะ ทุกคนหอมมาก คือแบบ โอ้ตายตายตายกลิ่นเหมือน กลิ่นเหมือนแยมสตรอเบอรี่อะแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่หวานกว่า floral มากกว่านะคะ คือวิธี shake นะคะทุกคน แล้วก็เราจะใช้กาแฟที่คุณปาคั่วให้ เริ่มเลย และนี่ค่ะ คือกาแฟที่เราจะใช้ทำนะทุกคน ตื่นเต้นสุดๆ ยี่สิบเอ็ดจุดห้ากรัม มา มันไป น่าจะสักประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม ก็น่าโอ้ โอ้ โอ้ย ละเอียด เออเอ้ย ไม่ ไม่เท่าไหร่ โอ้ ว้าว ละเอียดเกิน ไม่เป็นไร เดี๋ยวมุกจะใช้อันนี้แหละทุกคน ลองทำดูว่าโทนเทิร์นอะไรกับตะกิล่าเนี่ยมันได้ไหม เอสเปรสโซ่มาแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมอย่างนี้นะคะทุกคน White Strawberry Reduction แล้วก็กาแฟนะคะ หลังจากนั้นก็เชค โอเค คือถ้าเนี้ยมันจะยังไม่แบบ มันขาดส่วนผสมบางอย่างเนี่ยทุกคนแป๊บนึงนะเราใส่ กาแฟที่คุณปา เช้านี้นะคะทุกคนมุกเริ่มด้วยการเตรียม checklist ของตัวเองนะคะ แต่กาแฟซ้อมอยู่ในนี้แล้วนะ เราใช้ เอ็ม วาย เจ็ดสิบห้า นะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ grinder นะคะ แต่ว่าเครื่องเราไม่มี Razer นะคะ เราก็เลยใช้ รุ่นนี้นะคะในการซ้อมแทนนะคะ เหลืออีก สิบเอ็ด วันทุกคน สู้ค่ะ Will be five and that is perfect for winter.
สภาพเช้านี้ค่ะ หลังจาก ขาแพลงเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็คือเดินได้แบบนี้ เพราะว่าเจ็บข้อเท้า ฝั่งนี้มาก เหมือนจะบวมนิดๆ แต่ว่า ชีวิตมันต้องไปต่อเดินได้ประมาณนี้ เพราะว่า ถ้าหักข้อเท้าแบบเนี้ยเหมือนเวลาเราเดินปกติอะ จะเจ็บมาก แล้วก็พอเวลาเดินก็เหมือนยกไปเลยทั้งอัน อย่างนี้ แล้วมันจะไม่เจ็บ มันก็มีบวมนิดหน่อย จะแข่งอยู่แล้ววันที่สิบทุกคน แล้วตอนนี้ก็คือก็ยังไม่สบายก็ยังไม่หาย แต่ว่า เอ่อ แค่รู้สึกว่าเจ็บคอหายไป แล้วก็น้ำมูกไหลน้อยลง ฉันก็จะสู้ให้เต็มที่นะคะทุกคน เดินไปซ้อมค่ะทุกคน <laughs> ช่วงนี้ก็จะซ้อมไม่นานมากนะคะ เพราะว่าขาเป็นแบบนี้ก็จะพยายามไม่ยืนเยอะ แล้วก็ วันนี้ต้องเข้าร้านไปทำงานแป๊บหนึ่งก็จะ เอาเก้าอี้นะคะ วางขาข้างนี้ไว้ เพราะว่ามันจะได้ไม่ลงน้ำหนัก <sighs> ชีวิตต้องสู้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็วันที่สาม <laughs> วันที่สามแล้วนะคะ ขาก็ยังเจ็บอยู่ก็ยังเดินกระเพกกระเพกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ยังไม่สบายนะคะ ยังหายใจไม่ค่อยถนัด แล้วก็ไอด้วยนะคะ ก็ วันนี้เดี๋ยวจะซ้อม แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่มุกกำหนดเอาไว้แล้วนะทุกคนว่ามุกจะต้องทำ Checklist ว่าจะต้องเอาอะไรไปบ้าง อันนี้ก็คือเตรียมเขียนบอร์ดนะว่า checklist มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเขียนในคอมอีกที เพราะว่าจะได้เช็คให้มันเหมาะนะคะ อันนี้ก็เข้ามาในห้องนะคะ เดี๋ยวเตรียมจะซ้อมนะคะ ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่ง ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปปิดร้านอะไรให้เรียบร้อยนะ จะได้แบบมานั่งเขียนจริงจัง แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเริ่ม list แล้วด้วยว่าเอาอะไรไปบ้าง จะได้ไม่ลืมแพ็คกระเป๋าให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปปิดร้านก่อนค่ะ เดินยังกระเพกอยู่เลยตอนนี้แบบ ทุกคนเขาบอกว่าจิตใจมันแข็งแกร่งกว่าร่างกาย มันคือเรื่องจริง ถ้าเราจะไป ถ้าเราจะทำให้ได้ ใจเราต้องแข็งแกร่ง เดี๋ยวไปปิดร้านก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ไม่ไหว เดี๋ยวปิดห้องแล้วนะคะ ก็ กลับไปหลับค่ะทุกคน เพราะปวดหัวมาก แล้วก็ยังไม่ค่อยสบาย ก็เลยไม่อยากจะพุชตัวเอง มากนะคะทุกคน วันนี้น้ำแข็งมาส่งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ พร้อมกันค่ะ น้ำแข็ง สองพัน บาท หน้าตาเป็นไง ใสแบบ ใสแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยจ้า ใสจริงอะไรจริง สองพัน บาท Safe and sound นะจ๊ะ อยู่ในนี้เอานี้ทับไว้ให้มันหนัก Don't come in วันนี้เป็นวันที่ยาวนานมากนะทุกคน ตอนนี้คือสามทุ่มครึ่งแล้ว แต่ว่าพรุ่งนี้มุกบิน แล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่ได้ซ้อม เป็นวันสุดท้ายที่นี่นะคะ จริงๆพรุ่งนี้เช้าก็ซ้อมได้ แต่ว่าก็คิดอยู่ว่าพรุ่งนี้เช้าเราน่าจะแบบต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่น เราอาจจะไม่ได้แบบสะดวกซ้อมมากๆ ก็จะพยายามซ้อมให้เสร็จวันนี้ จะพยายาม แว็กซิลของอะไรให้เสร็จภายในวันนี้นะคะ เดี๋ยว เรามาจัดการกันให้เรียบร้อย ขอซ้อมอีกสักสองรอบ สี่ทุ่มแล้ว ยังไม่ได้กลับบ้านเลย ง่วงมาก ขอรันทรูอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะทุกคน เรายังอยู่กันที่ร้านนะคะ วันนี้มุกออกมาตอนกลางคืนมุกจะออกมาซ้อมด้านนอกนะคะทุกคน <gasps> ยังไม่จบจ้า ตอนนี้จะเที่ยงคืน ฉันนั่งแพ็คของเลย ฉันง่วงนอนมาก <laughs> เดี๋ยวต้องเอา รถนี้ รถเข็นไปใส่บนรถอีก อยากนอนมากนะทุกคน เราจะต้อง <laughs> ใส่กระเป๋าเดินทาง คิดว่าน่าจะใส่ได้หมดนะ เราได้น้ำหนัก สามสิบสอง กิโลนะคะ สำหรับ business class วันพรุ่งนี้ นี่คือของที่เราทิ้งไว้นะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน list ของเรานะคะ เอาอะไรใส่รถบ้าง โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว นี่จ้ะ ขึ้นรถจ้ะ ไถรถไปแล้วค่ะ ตอนนี้เอาของไปขึ้นรถนะคะทุกคน ตอนนี้น่าจะเที่ยงคืน ทิ้งของไว้เต็มห้อง เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ไปจ้า สู่จ้า Hello. Where do I go? Oh yeah. Woohoo. And the grinder.
Now we're done.
Huh? Oh, the methods are here. Perfect. Ooh. สภาพตีหนึ่งครึ่งทุกคน Bye. ไปซิดนีย์
See ya.
See you in Sydney. Drive safe. กลับบ้านก่อนนะคะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ขึ้นเครื่อง นี่ค่ะทุกคนเช้าวันนี้นะคะ มาแล้วนะคะ แพ็คกระเป๋าจากบ้านเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนมุกกำลังมาเก็บของหลอดสุดท้ายนะคะ ที่ร้านเมื่อคืนนอนมาตีสองตีหนึ่งครึ่งเนาะกว่าจะได้นอนตีสองเรานอนไม่หลับแล้วนะคะ เพราะว่ากังวลว่าแบบเราจะหยิบอันนั้นหรือยังหยิบของครบไหมก็เลยอ่ะตื่นเลยละกัน แล้วก็ เดี๋ยวมาแพ็คของที่ร้านกันนะคะ แล้วก็ไปพร้อมกันจ้ะซิดนีย์จ้าค่ะ ขนของ เดี๋ยวต้องเข้าไปเก็บของในห้อง training room นะคะ ที่เป็นแก้วล้วนน่าจะรอดนะทุกคน เพราะมัน wrap ทุกอย่าง แล้วก็อันเนี้ยอยู่ในกล่องอย่างดี อันนี้คือ wrap แบบสองสามชั้น แล้วก็เดี๋ยวมันถึงขึ้นเครื่องท็อปปิ้งนะคะทุกคนมุกมาซื้อ white strawberry ที่มุกเอาไปทำซีรัปนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มุกจะเอามาทำ garnish ต่อนะคะทุกคน เราใช้ผง white strawberry ที่เราเหลือแล้ว แต่ว่าเราจะใช้สตรอเบอรี่สดนะนี่นะคะน้อง white strawberry อุ๊ยน้อง white strawberry ของน้องมุกนะคะทุกคน ต้องดูแลดีประดุจลูกหลานดูสิเออมัน อ่ะ แพ็คเสร็จแล้วก็จะอัดกระดาษลงไปให้มัน ไม่ขยับ เพราะฉะนั้นก็คือ เดี๋ยว White Strawberry อันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวมุกจะเอาไปให้เพื่อนๆในบาร์นะคะ ได้ลองชิมกันนะคะทุกคน เพราะว่ามันมันแพงนะ อันดับแรกแล้วก็ คงไม่มีใครซื้อ เพราะมันแพง White Strawberry Reduction ที่มุกทำมาเดี๋ยวมุกต้อง ซีลมันอีกนะคะ แล้วก็ใส่กระเป๋า แพ็คยังไม่เสร็จตอนนี้ เที่ยงละ ยังไม่ได้กินข้าว แพ็คยังไม่เสร็จ Oh my god
So eight fifteen today, we start boarding at
ปีชทุกคน ออกจากเลาส์มาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่ gate นะคะ ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีก็น่าจะได้ขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคน เพื่อนที่บิน flight ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเขาเลือก สายการบิน อีกสายการบินหนึ่งปรากฏว่า flight เขา cancel นะทุกคน เขาก็เลยยังไม่ได้ไปนะคะ มุกโชคดีมากที่เลือกบินสายการบินนี้นะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกันค่ะทุกคน แล้วก็พร้อมที่จะเดินทางไปซิดนีย์ คน flight delay ค่ะ ทั้งหมดประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง เพราะว่า สภาพอากาศที่เมลเบิร์นและซิดนีย์ก็คือเป็น feel ลมแรงมาก มากๆ แบบมุกเกือบปลิว ไปกับกระเป๋าเดินทางแล้วนะ ตอนที่มาความโชคดีก็คือจอง business นะคะ แล้วก็นั่งเลาช่วงนี้กลับมานั่งเลาอีกแล้ว น่าจะกินโยเกิร์ตถ้วยที่สองก็หาอะไรกินไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าอีกสองชั่วโมง ได้บินแล้วค่ะ มากวันนี้เป็นวันที่ยาวนานมากๆทุกคนมันอยู่สนามบินมาหกชั่วโมงเลยอะ เหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เพิ่งถึงโรงแรมนะคะ ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆแล้วแหละอากาศของห้องค่ะ คือโรงแรมก็คือความสะดวกนะที่เลือกตรงนี้ เพราะว่า โรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมที่ <coughs> อยู่ใกล้ที่แข่งแบบ ใกล้กว่านี้คือไม่มีแล้วอะ เดินข้ามถนนไปคือถึงเลย anyway ตารางของพรุ่งนี้นะคะทุกคนก็คือพรุ่งนี้นะคะทุกคนก็คือมุกจะต้อง ไป briefing นะคะ เป็นเหมือนกับ briefing ผู้เข้าแข่งขันอะไรเงี้ย ก็ตอน สิบเอ็ดโมง แต่ว่าคิดว่าจะตื่นเช้าหน่อย เพราะว่าต้องคิดว่าจะต้องเอาอะไรไปไปเตรียมไปดูบ้างอะไรแบบเนี้ยเนาะว่าเราต้องเอาเครื่องบดไปไหมเราต้องเอาอะไรไปบ้าง แต่ตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว อยากนอนมากๆ อยากอาบน้ำ good night นะคะทุกคน แล้วพรุ่งนี้เจอกันค่ะ วันซ้อมวันแรก มีอะไรแตกเลยทุกคนเลิศมากแน่นะคะ เป็นของแห้ง อะไรแตกไหมกลัวมากมันจะมีอะไรแตก
วันแข่งค่ะทุกคนสำหรับวันแข่งนะคะ ก็มีพิธีนะคะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นเลย
In Semi in Sydney.
ค่ะ
We are almost in the end. I know we're excited. Judges are ready. We've done.
มีมาตินฮูดักนะคะ สองพันสิบเจ็ด World Coffee Good Spirit นะคะ มาเป็นพิธีกรนะคะ มุกก็ไม่ได้นั่งดูคนอื่นเลยนะคะ มีแจ็คกับแอนโทนีมาเชียร์นะคะ มุกมากับคุณปาร์คที่เป็นโค้ชนะคะ และวันนี้เราได้ที่ สาม ของประเทศค่ะทุกคนจากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด สิบสอง คนนะคะ แดนนี่คนตรงกลางนะคะ ได้ที่หนึ่งนะคะ โทนี่ได้ที่สอง แล้วก็มุกได้ที่สามค่ะ นี่คุณปาร์คบลูบอยนะคะ ก็เป็นโค้ชของมุกนะคะ คั่วกาแฟให้แล้วก็มาดูแลมาโค้ชในวันนั้นด้วยนะคะ หลังจากแข่งเสร็จนะคะ ทุกคนมุกก็ขอพักผ่อนนะคะ ย้ายโรงแรมนะคะ มานอนที่แชงกรีล่าซิดนีย์ค่ะ ทุกคนนี่ดูบรรยากาศดูวิวค่ะ
View from my room.
วิวจากห้องนอนนะคะ ก็ได้ทั้งสองวิวเลยค่ะทุกคน
View from my room.
ได้ทั้ง Opera House แล้วก็ Harbour Bridge เลยนะคะ ทั้งสองวิวเลยค่ะ ส่วนตัวมุกชอบห้องนี้มากนะคะทุกคน มุกก็มานอนห้องนี้โรงแรมนี้แล้วนะคะ แล้วก็ติดใจชอบวิวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องการพักผ่อนเงียบๆค่ะทุกคน มุกแทบจะไม่ได้ออกจากห้องเลยนะคะทุกคน นอกจากเวลาที่จะไปหาอะไรทานนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเนี่ยค่ะ หลักๆก็จะ แช่น้ำนะคะ เปิดเพลงฟังอ่านหนังสือ แล้วก็ถ้าไม่ได้เปิดเพลงก็จะไม่ได้เปิดทีวีเลยนะคะทุกคน ก็คืออยู่ในห้องเงียบๆนะคะ อันนี้มุกก็ออกไปทานข้าวกับเพื่อนนะคะ ทุกคนเปลี่ยนชุดอาบน้ำ แล้วก็ออกไปทานข้าวกลับมานะคะ ก็ยังไม่มืดเท่าไหร่นะคะ ก็ได้อ่านหนังสือ แล้วก็อยู่เงียบๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ไม่ได้เปิดไฟ ไม่ได้เปิดทีวี ไม่ได้เปิดเพลง ก็เนี่ยค่ะ นั่งเงียบๆนะคะ อยู่แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่แข่งคือบอกตรงๆว่าเหนื่อยมากนะคะ กับการที่ต้องมีวินัยนะคะ ทั้งการซ้อม แล้วก็รวมถึงไม่สบาย แล้วก็ขาพลิกด้วยนะคะทุกคน แต่ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้ทุกช่องทาง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และปีหน้ามุกแข่งอีกค่ะ